สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ จากโชว์รูม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งสูงสุดถึง หก ปีซ้อนเลย วันนี้นะคะออยก็เลือกนำเป็นรุ่นนะคะ Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ เป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อ เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะคะ มาให้กับคุณลูกค้าได้ชม มีการติดตั้งชุดแต่งอุปกรณ์นะคะ หลาย ๆ แบบเลยมาให้กับคุณลูกค้าได้ชมด้วย ก็ก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Channel ออย ฟอร์ดปทุมให้กับออยด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ที่เลือกนำมารีวิว จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรเลย และตัวนี้นะคะยังรองรับน้ำมันดีเซลแล้วทุกประเภทด้วยนะคะ ราคาจำหน่ายคันนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มออปชั่นความปลอดภัยได้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นขับเคลื่อนสองล้อนะคะ แบบ หก สปีดเนาะ ค่ะ เดี๋ยวออยพาไปชมในส่วนของตัวชุดแต่งกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับด้านหน้า ชิ้นแรกเลยกระจังตัวนี้ลูกค้าขอ request มาเป็นกระจังหน้าเดิม ซึ่งมีความดุดันอยู่แล้วในตัวนะคะ จะเป็นสีกาไฟนะคะ แล้วก็มีโลโก้ขนาดใหญ่ด้านหน้ามาให้แบบนี้ด้วย พร้อมตะแกรงรังผึ้งด้านหลังนะคะ จะช่วยระบายความร้อนให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็ ตัวไฟหน้าเราเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector แล้วสามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้แล้วด้วยนะคะ มีไฟตัดหมอกให้จากโรงงานด้วยแล้วก็ในส่วนของตัวกันชนหน้าเนี่ยเขาจะตัดเป็นสีกาไฟแล้วก็เป็นสีบรอนซ์เงินด้านล่างมาให้ด้วยนะคะ ส่วนชุดแต่งด้านหน้าเนี่ยที่เราได้มีการอัปเกรดให้กับคุณลูกค้าจะเป็นตัวสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงฟิต จะเป็นสีตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้เลย จะมีความดุดันนะคะทำให้รถเราดูใหญ่มากยิ่งขึ้น มีความเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้น ตัวชิ้นงานออยก็ได้มีการยิงซิลิโคนเก็บงานให้นะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัวด้านข้างมีการอัปเกรดในส่วนของตัวคิ้วล้อให้ ตัวคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้ว เป็นสีดำด้านนะคะ แบบมีหมุดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ออยไม่ได้เจาะที่ตัวรถของคุณลูกค้าเลย ออยใช้เป็นการยิงซิลิโคนเก็บงานให้ แล้วก็มีการยึดติดจากตัวรถจากตัวน็อตเดิมให้นะคะ ส่วนตัวคิ้วล้อเนี่ยเรามีให้เลือกนะคะ เป็นแบบเรียบแล้วก็แบบมีหมุด สำหรับคันนี้นะคะ ได้มีการยกให้นะคะ อยู่ที่ สอง นิ้วด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นตัวล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วตัวแม็กนะคะเป็นแม็กออฟโรดซึ่งลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะคะ ส่วนยาง ออยจับคู่มาคู่กับยางตัวของเลนโซนะคะ เป็นยาง อาร์ ที เหมาะกับการขับขี่ในทุกๆพื้นสภาพถนนเลย นะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ ว่าอยากได้เป็นยางสเปคอะไรสำหรับซีรีส์นี้จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ เป็น Offset ลบสิบแปด ค่ะ แล้วก็แก้มข้างของ Ford มีการออกแบบดีไซน์ใหม่ สามารถระบายความร้อนได้จริงมาพร้อมกับตัวกระจกมองข้างที่มีขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นด้านข้างได้ชัดเจนยิ่งขึ้น พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ แบบนี้เลย ด้านข้างก็ได้มีการติดตั้งในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะ เป็นตัว Rhino แบบนี้ใหญ่นะคะ แล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ว่าชอบการออกแบบดีไซน์รูปแบบไหนนั่นเอง ลูกค้าสามารถเลือกให้ออยได้เลย บันไดข้างเป็นบันไดข้างที่มีขนาดใหญ่เป็นสีดำตัดขอบด้านข้างนะคะ จะตัดเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวนี้นะคะ ตัวบันไดจะมีเนื้อบันไดที่ค่อนข้างหยาบ แล้วก็จะมีร่องสำหรับระบายน้ำทำให้คุณลูกค้านะคะ ไม่ลื่นเวลาที่ขึ้นลงตัวรถนะคะ แล้วก็รุ่น Wildtrak จะมาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนนะคะ มาพร้อมแบบนี้จากโรงงานเลยเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ยึดติดได้ แล้วก็เวลาที่คุณลูกค้าจอดรถหยุดนิ่ง รองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง สามร้อย กิโลกรัมเลย แล้วก็เวลาที่รถขับเคลื่อนนะคะ รองรับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ โดยประมาณเนาะ sport bar ด้านหลังมีมาให้จากโรงงานแล้ว เป็นรุ่นเดียวที่มี sport bar มาให้จากโรงงานเป็นสีเทากาไฟนะคะ แล้วก็จะมีตัวยึด สัมภาระนะคะ ที่ตัว sport bar มาให้เลยเป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะคะ ด้านหลัง มาพร้อมกับ กับฝาท้ายนะคะ เป็นสีดำด้าน ตัดด้วยฟอนต์คำว่า Ford นะคะ คำว่า Ford เนี่ยจะตัดขอบตัวหนังสือด้านนอกนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้มีความเป็นสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูดุดันเนาะแล้วก็ฝาท้ายของ Ford เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์นะคะ มีคำว่า Ranger มาให้สำหรับ Next Gen นะคะ เขาจะเป็นตัวที่ปั๊มเข้ากับตัวฝาท้ายเลย แต่ลูกค้าก็ request ขอตัดในส่วนของตัวสติกเกอร์เข้าไปใส่ จะทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ฝาท้ายเราก็จะเป็นฝาท้ายที่มีสปอยเลอร์จากโรงงานแล้ว ย้ายไฟเบรกดวงที่ สาม มาให้นะคะ แล้วก็ยังเป็นตัวฝาท้ายแบบ Easy Lift ด้วย มีน้ำหนักเบานะคะ มีการปรับพื้นกระบะใหม่ เรียบใช้งานได้อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นนะคะ กว้างสามารถล็อก วางไม้พาเลทได้นะคะ กั้นการเก็บสัมภาระได้ดียิ่งขึ้นเนาะ สามารถใช้งานได้ทุกรูปแบบเลย ตัวไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้แต่ยังไม่เป็นไฟท้ายที่ไฟท้ายที่เต็มระบบ ถ้าเป็นไฟท้ายที่ แอล อี ดี แบบเต็มระบบจะอยู่ในตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเอง ค่ะ ก็สำหรับคันนี้นะคะ ก็มารีวิวในแบบชุดแต่งด้านนอกให้กับคุณลูกค้าได้รับชม มีระบบความปลอดภัยนะคะ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวขณะขึ้นทางลาดชันนะคะ แล้วยังมีระบบความปลอดภัยอื่นให้ค่อนข้างครบครันเลย Airbag มีให้สูงสุดถึง หก ลูกเลยนะคะ เทียบเท่ากับรถ พี พี วี หรือ เอส ยู วี เลย สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถยนต์ Ford นะคะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ โทรหาออยได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม สอง นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ